โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรา พักรถแล้วก็โมเดลไว้ก่อน เดี๋ยวมาออกกำลังกายกันดีกว่าครับวันนี้ผมก็ลองเตรียมสายรัดข้อมือมา แล้วก็จะทดสอบตัว Smooth 4 ด้วยนะครับว่า มันโอเคเปล่า เดี๋ยวผมจะเริ่มจากเดิน แล้วก็ลองวิ่งดูนะครับ อันเนี้ยผมจะปรับ gadget ตัวเนี้ย ตัวสายรัดข้อมือเนี่ย เป็นโหมด ออกกำลังกายนะครับ อันนี้เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวผมจะลอง หามารีวิวให้นะครับ นี่เป็นโหมด ออกกำลังกายของผมนะครับ นี่ครับ จะเริ่มจาก 09 นะครับ โอเค เดี๋ยวไปกันเลยครับ ผมจะเริ่มจากเดินก่อนนะครับ เดินสักครึ่งทาง เดินสักครึ่งทาง แล้วก็ เดี๋ยวจะลองวิ่งดูนะครับ อันนี้เป็นจริงๆได้มานานแล้วล่ะ แต่ว่าผม ยังใช้ไม่ค่อยคล่องก็เลย ยังไม่ได้รีวิวให้ดูนะครับ แล้วก็ เลยวันนี้ มีโอกาสว่างนิดนึง จริงๆก็ว่างทุกอาทิตย์แล้วล่ะ <laughs> ก็เลยจะลองเอาอุปกรณ์ตัวนี้มาใช้ดูนะครับ ไหนๆก็ไหนๆก็เลยว่าเอามาลองให้เพื่อนๆดูดีกว่า ว่า ตัว Smooth 4 เนี่ย มันกันสั่นได้ดีแค่ไหนนะครับ เขายังไม่เปิดให้ใช้ถนน ก็ส่วนใหญ่เขาก็มาวิ่งกัน ตรงนี้ นะครับ มีจำกัดความเร็วด้วย ห้ามวิ่งเกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ห้ามวิ่งเกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เห็นไหมครับ โอเค ผมคงวิ่งไม่เกินนี่แหละ เอาสัก 20-30 ก็น่าจะพอไหว นะครับ อันนี้ขนาดเดินมาแค่ เดี๋ยวนะครับ ประมาณ 209 ก็เหงื่อแตกแล้วอะ คือ มันชื้นไหม มันอบอ้าวนะ เพราะว่าเหมือนฝนใกล้ตกด้วยครับ แถวรังสิต นะครับ ส่วนใหญ่ก็รถมอไซค์รถอะไรเงี้ยครับ วิ่งกัน สนุกเลย เพราะว่า มันไม่มีคนไง แล้วก็รถไม่เยอะ เดี๋ยว ขอมัด สายรองเท้าใหม่แป๊บนึง เนี่ยวิ่งแค่เนี้ย เหนื่อยแล้วอะ เนี่ยครับอ้วนไม่ดีนะ เพราะฉะนั้น ลดความอ้วนด่วนครับ โอเค ไปต่อ ทีนี้ก็เหนื่อยแล้วอ่ะ โอเคครับเดี๋ยว ไว้ เจอกันตอน กรอบวิดีโอตอนที่3ครับ ไปแล้วครับ